วันนี้มีรถมือสองสภาพดีๆมาแนะนำกัน อีกแล้วนะครับ คันนี้ เราคัดเลือกมาเราก็ดูจากภาพรวมนะครับไม่ว่าจะสภาพรถจากรูปที่เห็นนี่แหละนะฮะ สีสันสวดทรงการตกแต่งทั้งหลายนะฮะเราก็เชื่อแล้วก็ราคาด้วยสำคัญเลยก็ดูว่า มันเป็นรถคันที่น่าสนใจมากๆคันหนึ่งนะครับเผื่อสำหรับ ท่านที่กำลังมองหา รถยนต์ไว้ใช้งานพร้อมใช้สักคันหนึ่งเนี่ยโดยส่วนตัวเราคิดว่าคันนี้น่าสนใจ ก็ลองติดต่อหา เจ้าของเขาดูได้นะครับตามรายละเอียดใน วิดีโอนะครับว่ารถยังอยู่ พร้อม จะให้คุณเป็นเจ้าของหรือไม่นะฮะแล้วก็ ทดสอบทดลองรถกันซะให้ดีนะครับ แล้วก็ อีกนิดนึงช่วงนี้อากาศร้อนอยู่ตลอดเวลาตรวจสอบน้ำในหม้อน้ำด้วยนะครับน้ำมันเครื่องด้วยนะฮะดูด้วยมีร่องรอยบาดแผลอะไรบ้างไหมนะครับก็ขอให้โชคดีกับ รถคันนี้